สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ แปด เมษายนนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนวันจันทร์นะคะ ก็ปิดตัวปิดลดลง หกจุดศูนย์หก เหรียญนะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่ นะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงเนื่องจากแรงขายทำกำไรนะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ราคาทองพุ่งขึ้นมาหนึ่งกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมาเท่ากับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน ตำแหน่งงานนะคะ ต่ำกว่าคาดที่ สองแสน ตำแหน่งงาน สำหรับประเด็นที่นักลงทุนสนใจในสัปดาห์นี้ก็คือการรายงานผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดที่ประชุมไปเมื่อวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคมนะคะ ซึ่งจะมีการรายงานในวันพุธนี้นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่สำคัญในสัปดาห์นี้ก็ วันพรุ่งนี้นะคะ มีสต็อกสินค้าและก็ยอดค้ายอดค้าส่งเดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันพฤหัสก็มีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ แล้วก็ราคานำเข้าสินค้า ราคาส่งออกนำเข้าสินค้าเดือนมีนาคม วันศุกร์ก็มีดัชนีราคาผู้ผลิต แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ แนวโน้มราคาทองคำในสัปดาห์นี้ก็มองว่าจะแกว่งตัวไซด์เวย์อยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะคะ แนวรับของสัปดาห์ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แนวต้านของสัปดาห์ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ก็แนะนำให้เทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้าน ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มี ทาง World Bank นะคะ คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาของเอเชีย จะขยายตัวประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ ลดลงจากที่คาดการณ์ไว้ก่อนหน้าที่ เจ็ด จุดคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านะคะ ว่าจะขยายตัวที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนนักเศรษฐศาสตร์ ก็มีความเห็นว่าทางธนาคารกลางยุโรปไม่มีแนวโน้มที่จะใช้มาตรการ คิว อี ในเร็วนี้นะคะ แม้ว่าประธาน ประธาน อี ซี บี นายดานายดากี้จะเคยพูดว่าจะพิจารณามาตรการพิเศษต่างๆนะคะ ซึ่งรวมถึง คิว อี เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของยุโรป ส่วนตัวเลข เมื่อวันศุกร์นะคะ ก็มีการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ประกาศออกมา หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน ตำแหน่งงานนะคะ ต่ำกว่าคาด แล้วก็มีตัวเลขอัตราการว่างงานที่อยู่ที่ระดับ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ในถ้าดูในรายวันเนี่ย ตอนนี้ราคาเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณเส้น moving average สองร้อย นะคะ ถ้าหากว่าผ่านขึ้นไปได้ยืนเหนือ สองร้อย ได้ก็โอกาสที่จะมีแนวโน้มปรับเป็นขาขึ้นก็จะสูงขึ้นนะคะ แต่ ถ้าไม่สามารถยืนได้นะคะ ก็ยังจะแกว่งตัว sideway ต่อไปนะคะ ถ้าดู indicator อาร์ เอส ไอ ในราย สองร้อยสี่สิบ นาทีก็มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แต่ R แต่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็กำลังจะตัดเส้น Signal Line ลงมานะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีแรงถ่วงของการปรับขึ้นนะคะ เลยมองว่าน่าจะยัง sideway อยู่ในกรอบต่อไป แนวรับของวันที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะคะเทรดแล้วก็แนะนำให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน ส่วนดาวโจนส์นะคะ เมื่อวันศุกร์เอ่อเมื่อวันอังคารนะคะ ปิดลดลงเมื่อวันจันทร์ปิดลดลงไป หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดแปดสี่ จุดนะคะ เนื่องจากนักลงทุนเทขายหุ้นกลุ่มอินเทอร์เน็ต แล้วก็ย้ายเข้ามาลงทุนในหุ้นกลุ่มปลอดภัย อย่างเช่นกลุ่มสาธารณูปโภค แล้วก็สินค้าจำเป็น ค่าเงินนะคะ เงินบาทปิดไปที่ สามสิบสองจุดสี่ห้า นะคะ ส่วนเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมาต่ำกว่าคาด ราคาน้ำมันดิบในสเมกลดลง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เหรียญนะคะ เมื่อมีการคาดว่าลิเบียอาจปรับเพิ่มการส่งออกน้ำมัน แล้วก็ราคาน้ำมันยังได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงแรงของดัชนีตลาดหุ้นเมื่อวันจันทร์นะคะ ส่วนเงินบาทนะคะ ก็ปิดไปที่ สามสิบสองจุดสี่ห้า นะคะ เอส พี ดี อาร์ ถือทองเท่าเดิมนะคะ iShare ก็ถือทองเท่าเดิมเช่นเดียวกัน เรามาดูภาพเทคนิคของ Silver นะคะ Silver ก็เคลื่อนไหวในกรอบ sideway นะคะ แนวโน้มระยะยาวยังเป็นลบอยู่ อาร์ เอส ไอ ก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรมากนัก แนวรับมีที่ สิบเก้าจุดเจ็ด แล้วก็ สิบเก้าจุดห้า แนวต้าน ยี่สิบจุดสอง แล้วก็ ยี่สิบจุดสี่ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเงินบาทนะคะ เงินบาทก็เคลื่อนไหว sideway ในกรอบกว้าง แนะนำให้รอ trading ในกรอบโดย trading short บริเวณแนวต้าน แล้วก็ trading long เมื่อบริเวณแนวรับนะคะ แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดสาม แล้วก็ สามสิบสองจุดสอง แนวต้านที่ สามสิบสองจุดห้า แล้วก็ สามสิบสองจุดหกห้า ส่วนเบรนท์ยังคงแกว่งตัวผันผวนนะคะ ไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจนก็ควร trading ในกรอบเพื่อรอให้ราคาหาจุดสมดุลให้ได้ก่อนนะคะ ถึงพิจารณาการเล่นแบบเทรนอีกครั้ง แนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ แนวต้านบริเวณ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ด ส่วนตัว Single Stock นะคะ True เอ็ม สิบสี่ ก็หลุดเส้น Up Trend Line ระยะสั้นลงมาแล้วนะคะ ราคาปรับตัวลดลงตามแนวโน้มหลักอีกครั้งนะคะ อาร์ เอส ไอ ยังไม่เข้าเขต Oversold ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้อีก แนวรับมีที่ หกบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ หกบาทห้าสิบ แนวต้าน เจ็ดบาทยี่สิบ แล้วก็ เจ็ดบาทสี่สิบ ให้ Trading Short ส่วน แจ๊ส เอ็ม สิบสี่ นะคะ ดีดตัวขึ้นแรงทำให้ราคาเข้าใกล้แนวต้านเดิมอีกครั้ง อาร์ เอส ไอ เริ่มเข้าใกล้สู่เขต overbought แล้วนะคะ ราคามี downside มากกว่า upside แนวรับมีที่ แปดบาทสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทแปดสิบ แนวต้าน แปดบาทสี่สิบ แล้วก็ แปดบาทหกสิบ นะคะ ให้ trading short ส่วน เค ที บี เอ็ม สิบสี่ นะคะ ก็ trading อยู่ในกรอบ channel ขาลงอยู่ แนะนำให้เล่นฝั่ง short เป็นหลักนะคะ แนวรับมีที่ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ แนวต้าน สิบแปดบาทยี่สิบ แล้วก็ สิบแปดบาทสี่สิบ สำหรับเซ็ตห้าสิบนะคะ เซ็ตห้าสิบก็แกว่งตัวอ่อนลงในกรอบแคบนะคะ แต่ดูมีแรงซื้อพอจะพยุงตลาดไว้ได้นะคะ ทำให้ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ยังไม่ยืนยันสัญญาณว่าดัชนีเข้าสู่แนวโน้มขาลง แล้วก็ดัชนีก็ยังยืนเหนือ เก้าร้อยสี่สิบ ได้อยู่นะคะ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น ก็ยังไม่เกิดสัญญาณขายอย่างชัดเจนนะคะ แต่ถ้าดัชนีปรับตัวขึ้นไปทดสอบ เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบห้า ก็อาจจะมีก็จะมีแรงขายได้อีกนะคะสำหรับแนวต้านมีที่ เก้าร้อยห้าสิบหก เก้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แนวรับมีที่ เก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ เก้าร้อยยี่สิบแปด นะคะสำหรับเซ็ตห้าสิบ ส่วนตัวซีรีส์ เอ็ม สิบสี่ นะคะ ก็มีแนวรับที่ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยยี่สิบห้า แนวต้าน เก้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ เก้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ให้ trading short นะคะ โดยมีจุด stop loss ถ้าหากว่าดัชนีทะลุ เก้าร้อยห้าสิบห้า จุดสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ